สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่กิจกรรม VST ECS Recycle for Change เปลี่ยนเพื่อโลกที่ยั่งยืนค่ะ เพื่อที่จะนำขวดพลาสติกเหล่านี้นะคะ ไป Recycle Upcycling ค่ะ เป็นเสื้อกั๊กสีสะท้อนแสงนะคะ ให้กับพนักงานกวาดถนนของกทมค่ะการที่เราแยกขวดพลาสติกเนี่ยมันช่วยอะไรกับโลกเราได้บ้าง
ช่วยลดโลกร้อนแล้วก็ช่วยลดขยะ
อยากจะตั้งชื่อเสื้อกั๊กเนี่ยว่าอะไร
มันมาจากขวดพลาสติกมีความวิบวับน่าจะเป็นเสื้อวิบวับ
ไม่เพียงแค่พนักงานนะคะ ที่ร่วมกันแยกขยะขวดพลาสติก แต่วันนี้เรายังได้รับเกียรติจากผู้บริหาร VST ECS มาเข้าร่วมกิจกรรมกันด้วยค่ะ
ขวดพวกนี้อาจดูเล็กน้อย แต่ถ้าเราช่วยกันคนละนิด มันจะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ VST ECS เชื่อว่าเทคโนโลยีจะเดินหน้าได้ โลกก็จะต้องดีขึ้นไปด้วยกัน
ขวดหนึ่งใบอาจกลายเป็นชุดใหม่ให้พี่ๆกวาดถนน นี่คือพลังของ Upcycling และคือเหตุผลที่ VST ECS จริงจังกับทุกเรื่องที่ยั่งยืน
เพราะการแยกขยะของคุณเท่ากับการช่วยโลกทั้งใบ ที่ VST ECS เราจริงจังทุกเรื่องที่ยั่งยืน